สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
คุณผู้ชม่ชาวแบไต๋ฮะ วันนี้เราสามคนนะครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุข น้องออมสุชยา แล้วก็แพนสรุตมารวมตัวกันบนหน้าจอแบบนี้ คอนเทนต์พิเศษแน่นอน เกาะติดงาน ซี อี เอส นะครับ Consumer Electronics Show ที่ลาสเวกัส รัฐเนวาดา สหรัฐอเมริกา ปกติแบไต๋ ออมกับแพนน่าจะโตทันดูพวกเรานะ สองพันสิบห้า เป็นต้นมานี่เราเกาะติดอยู่กับงานนี้โดยการเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็ได้คลิปวิทยาการความก้าวหน้ามามากมาย แต่ปีนี้แน่นอนกระแสโอมิครอนนะค่อนข้างรุนแรง จริงๆ พี่หนุ่ยนี่วีซ่าพร้อมนะ แต่ว่า
ครับผม
กลัวว่ากลับมาแล้วโดนกักตัว สิบ วัน เดี๋ยวจะคลุ้มคลั่งอยู่ใน เอ เอส คิว นะฮะ ฉะนั้นก็เลยขออยู่กรุงเทพวันนี้กับทุกๆคน แล้วก็เดี๋ยวจะนำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่างานนี้เพียงงานเดียวนะครับ กล่าวได้ว่าสามารถจะรู้ทั้ง สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปีจากนี้เลยว่าวงการเทคโนโลยีเนี่ยมีอะไรจะออกใหม่บ้าง อ่า ปกติงานนี้จัด สี่ วันนะครับ แต่ว่าปีนี้ค่อนข้างจะมี something special เพราะว่าด้วยมาตรการโควิดด้วย เพิ่งประกาศเดี๋ยวนี้เลย ขณะที่บันทึกคลิปนี้เลยนะครับว่าจากการจัดงาน ห้าถึงแปด มกราคมจะหดลง หนึ่ง วัน เลิกเร็วขึ้นว่าง่ายๆจะเป็น ห้าถึงเจ็ด มกราคมแทนนะครับ จัดที่ไหนอย่างไรครับแพนครับ
ก็จัดที่ลาสเวกัสนะครับ ก็ แล้วก็สถานการณ์ที่เป็นโอไมครอนแบบนี้นะครับ ทำให้บางแบรนด์เนี่ยเขาเลือกที่จะไม่ได้ไปจัดบูธจริงครับ เป็นการจัดออนไลน์เสมือนนะครับ
อืม
ก็จะมีแบรนด์เจ้าดัง
โอ้
ๆ อย่าง Intel Google แล้วก็ Meta นะครับ ปรับรูปแบบเป็นออนไลน์ แต่ว่าเราก็ยังได้เห็นเทคโนโลยีอะไรใหม่ ๆ ออกมาแน่นอนครับ
นี่ น่าเสียดายนิดนึงนะ ปกติ Google เนี่ยเขาจะจัดบูธกลางแจ้งที่ ซี อี เอส นะ แล้วก็มีสีสันสนุกมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราไปอยู่ในสถานที่จริงเนี่ยเราก็ได้เนื้อหามาพอสมควร แต่วันนี้แน่นอนล่ะ เรามาจัดกันออนไลน์เราต้องให้เกรดที่เป็นพิเศษพิเศษด้วย ซี อี เอส นี่เริ่มมายังไงครับออมครับ
ค่ะ จริงๆแล้วงาน ซี อี เอส เนี่ยมีมาตั้งแต่ยุค หกสิบ เลยนะคะพี่หนุ่ย คือแต่เดิมเนี่ยมันก็คืองานเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป แต่ว่าด้วยปีหลังๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ ไอ ที เข้ามาทำให้สินค้าเนี่ยมันมีความหลากหลายและก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะแบบมีรถยนต์หรือแบบเทคโนโลยีเด่นๆเนี่ยเข้ามากับตัวสินค้าของเรานะคะ ทำให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และปีนี้ที่โดดเด่นมากๆเลยค่ะ
อืม
คือเทคโนโลยีของทีวีค่ะซึ่งออมไม่ได้จะมาเล่าทีวีเองนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะให้พี่หนุ่ยเป็นคนเล่านั่นเองค่ะ
ขอบคุณออมมากเลยนะครับ แหม เรื่องทีวีก็ขอเป็นผู้คลั่งไคล้ทีวีคนนี้เนี่ยแหละครับ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าจากประสบการณ์การดูทีวีของผมตั้งแต่ สิบสี่ นิ้วจนไล่มาเรื่อยนะครับ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มใหญ่แล้วก็ แปดสิบห้า นิ้วอยู่ณขณะนี้เป็น Neo QLED นะครับ เดี๋ยววันนี้อัปเดตกัน สาม เทคโนโลยีจอ หนึ่ง ก็คือ QD หรือ Quantum Dot OLED อ่าอันนี้น่าสนใจนะครับ อันที่สองนี้ Micro LED Micro LED นะ เอามาต่อเป็นจอใหญ่ขนาดไหนไซส์เกินร้อยนิ้วได้เลย แล้วก็ Neo QLED ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้ด้วยนะครับ ต้องเริ่มจากเรื่องเล็กๆของวงการทีวีกันก่อน ในปีนี้นะครับเราก็ต้องยอมรับว่ารีโมทก็ถูกพัฒนาไปมาก รีโมทในปีที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากจะไม่ต้องใส่ถ่าน เพราะว่าชาร์จโดยการเสียบปลั๊กเหมือนกับมือถือเนี่ยนะครับ มีการชาร์จจากพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับ ล่าสุด Samsung ประกาศพัฒนารีโมททีวีให้ชาร์จไร้สายผ่านคลื่นเราเตอร์หรือ Wi-Fi ในบ้าน โอ้โห สุดเลยทีเดียว ปกติเราก็ต้องใส่ถ่านใช่ไหมทีนี้พอเขาทำพลังงานแสงอาทิตย์ออกมาในปีที่ผ่านมาเนี่ย ปีนี้ก็เลยล้ำกว่าเดิมนะครับ สามารถจะเอาพลังงานคือแปลงคลื่นวิทยุในบ้านเรา ปกติในบ้านเราเนี่ยเรามี Wi-Fi กันอยู่แล้วใช่ไหมในนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เน็ตนะ มันมีพลังงานด้วย ฉะนั้นเนี่ยในการชาร์จไร้สายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการชาร์จผ่านคลื่นวิทยุนะ แต่ว่าต้องชาร์จนานนะครับ เพราะว่าไฟไม่ได้มาเยอะ ฉะนั้นเนี่ยปกติเราเปิด Wi-Fi ในบ้านทั้งวันทั้งคืนกันอยู่แล้ว ตรงนี้ Samsung ก็เลยบอกว่า อ้าว ก่อนจะไปชาร์จมือถือได้ ซึ่งต้องใช้พลังงานเยอะกว่าเนี่ย มาชาร์จรีโมททีวีก่อนแล้วกันนะ จะทำให้อ่ารีโมททีวีไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่อีกต่อไปเลยนะครับ นี่หน้าตารีโมทนี่เป็นแบบที่เห็นในภาพอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนเทคโนโลยีของอ่า Quantum Dot OLED นะฮะ ก็เป็นการนำเอาข้อดีนะครับของ OLED เดิมนะ Organic Light Emitting Diode จอที่เรียกว่าบางจนโค้งได้เนี่ย มาร่วมกับ QLED QLED นี่ก็เป็นเทคโนโลยี แอล อี ดี นี่แหละของ Samsung นะครับ ที่เขาสร้างความเป็น Quantum Dot ขึ้นมา แต่ทีนี้สายการผลิตจากเดิม Samsung เขาไม่ได้ทำ OLED ไว้ ล่าสุดนี้เขาก็ได้พัฒนานะครับผสานเป็น QD-OLED นะครับ ย่อคือ Quantum Dot Organic Light Emitting Diode ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการสู้รบกันระหว่าง สอง แบรนด์ ก็จะเขาเรียกว่าสู้กันได้ถนัดท่าขึ้น เพราะเดิม Samsung อ่ะมีแค่ QLED และพัฒนาไปเป็น Neo QLED ใช่ไหมครับ ล่าสุดตอนนี้ไม่ได้ปล่อยให้ แอล จี มี OLED เพียงอย่างเดียว แอล จี Samsung นี่จะทำให้ตลาดทีวี OLED ปีนี้คึกคักเป็นอย่างมากนะครับ Samsung เนี่ยมุ่งเน้นในการทำ QLED มานานนะแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็น Neo QLED ฉะนั้นการพัฒนาทั้ง Neo QLED นะฮะแล้วก็ QD-OLED นะจะสามารถทำให้ทีวีเนี่ยออกมาได้อย่างน่าสนใจมากขึ้น แต่ Samsung ก็ไม่ได้ตั้งใจจะออกจอนี้แต่เพียงแบรนด์ตัวเองนะครับ เอาไปใส่ใน Sony Bravia เอ็กซ์ อาร์ Master Series ตัว เอ เก้าสิบห้า เค ที่จะจำหน่ายในปีนี้ด้วย โอ้อาจจะงงๆนิดนึงนะ Samsung ผลิตได้แต่โยนไปให้ Sony เป็นแบรนด์แรกที่จะใช้ Quantum Dot OLED ซะงั้น ข้อดีนะครับของจอ QD-OLED นะก็คือคงจุดเด่นของความเป็น OLED ไว้ตรงแง่ของความสว่างใช่ไหมครับ ได้ละเอียดระดับเม็ดพิกเซลเลย ไม่ได้ทำแสงเป็นโซนๆ เหมือนกับเทคโนโลยี แอล ซี ดี เดิม ซึ่งปกติเนี่ย อ่า contrast ก็อาจจะไม่สูงมาก ทีนี้พอเป็น OLED contrast นี่ดีมากนะ ความแจ่มชัดของภาพ แล้วก็นำเอาข้อดีของ Quantum Dot เนี่ยมารวมตัวไว้ด้วย ก็ทำให้ได้ภาพสว่างสีสันสดใสด้วยนะครับ เรื่องนี้ที่เขายอมเรียกว่า QD-OLED นะ หรือ Quantum Dot OLED เนี่ย เขามาดู อ่า เขาดูกันที่ส่วนประกอบของแผงหน้าจอครับ นี่จะเห็นจากภาพนะฮะ ชั้นหลังสุดเนี่ยของจอนี้เป็นแผง พิกเซล OLED ฮะ เปล่งแสงได้ด้วยตัวเอง แสงก็ทำให้แสงเนี่ยออกมาในโทนสีน้ำเงิน ส่วนชั้นกลางของจอเป็น Quantum Dot นะครับ ก็เปลี่ยนแสงสีน้ำเงินเป็นแดงแล้วก็เขียวได้ สรุปก็คือได้แม่สี สาม สีนั่นเองใช่ไหม Red Green Blue จากนั้นจอ QD-OLED เนี่ยทำงานได้โดยไม่ต้องมีฟิลเตอร์สี อาร์ จี บี ดับเบิลยู ปกติจะเติมแสงขาวไว้ด้วยใช่ไหม Red Green Blue แล้วมี White ด้วย เพื่อกั้นระหว่างหลอด OLED เหมือนกับทีวี OLED ทั่วไป ภาพก็เลยสว่างขึ้นมา ในระดับพีคนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย nit โอ้ย ไม่นิดแล้วมั้ง เอาเป็นว่าสีสันสดใสใกล้เคียงความจริงกับตาเห็นมากขึ้นนะครับ นี่ทั้งหมดพัฒนาเพื่อให้ตรงกับตาเห็นนั่นเอง ถ้าเอาตัวเลขเชิงเทคนิคนะครับ สีเนี่ยจะได้ระดับ เก้าสิบจุดสาม ของ อาร์ อี ซี สองศูนย์สองศูนย์ ก็จะเป็นการเทียบกับเทคโนโลยี W OLED เดิมนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยได้อยู่ประมาณ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ อาร์ อี ซี สองศูนย์สองศูนย์ ฉะนั้นต่อไปนี้นะครับ มาตรฐานทีวีเกรดพรีเมียม อ่า รอฟังเลยกลางปีนี้จะได้ออกแน่นอนนะ ซี เอส ประกาศแล้วนะครับ QD-OLED อ่า ฟังชื่อนี้ไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวให้แพนสรุปเล่าบ้างชื่อว่า MicroLED ครับ
อีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับก็คือ MicroLED นั่นเองครับ ที่พี่หนุ่ยได้บอกไว้ว่าเป็นทีวีจอใหญ่ใช่ไหมครับ ในงาน CES นี้เขาจอใหญ่จริงๆครับ เพราะว่าเปิดตัวมา สาม ขนาดเลยก็คือ หนึ่งร้อยสิบ นิ้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง นิ้ว แล้วก็ แปดสิบเก้า นิ้วครับ MicroLED เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ความสว่างของหลอด แอล อี ดี เนี่ยที่ขนาดเล็ก เล็กกว่า เล็กกว่าเยอะเลยนะครับ หนึ่ง ไมโครมิเตอร์เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิมิเตอร์นะครับ ก็คือเล็กมากๆ พอมันเล็กนะครับ ความ เขาเรียกว่าอะไร ข้อดีของมันเนี่ยก็คือเราจะได้ความสว่างที่เยอะกว่าครับ เยอะกว่าอะไร อ่ะ เมื่อกี้พี่หนุ่ยพูดว่า เอ่อ Quantum Dot OLED คือ หนึ่งพันห้าร้อย nit ใช่ไหมครับ แต่ว่า Micro LED MicroLED อันนี้นะครับ ได้ถึง สองพัน nit เลยครับ เยอะกว่า เยอะเลยนะครับ แล้วก็แต่ละพิกเซลเนี่ยมีขอบเขตการแสดงสีครับ ที่อาจจะไม่ได้เยอะเท่า Quantum Dot นะครับ เพราะว่าไม่ได้มีตัวไอ้ Quantum มาช่วยนะ ก็จะได้ขอบเขตแค่ ดี ซี ไอ พี สาม ครับ แต่ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยกับ Adobe อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็คือไม่กว้างเท่า Rec สองศูนย์สองศูนย์ ที่พี่หนุ่ยได้พูดไปนะครับ ก็จะให้ภาพ เอช ดี อาร์ ที่สวยงาม เพราะว่าได้ความสว่างที่มากครับ แล้วก็ไม่มีอาการ Burn In ที่เป็นปัญหาของเทคโนโลยี OLED ในปัจจุบันครับ เดี๋ยวเราไปต่อเทคโนโลยีต่อไปครับ ให้น้องออมมาพูดกันดีกว่ากับเทคโนโลยี Neo QLED รุ่นใหม่นะครับ
และเทคโนโลยีสุดท้ายเลยนะคะ คือ Neo QLED นั่นเอง ส สองพันยี่สิบสอง จาก Samsung อีกเหมือนกันค่ะ คือจริงๆเนี่ยทั้ง สาม เทคโนโลยีวันนี้คือเป็นของ Samsung ทั้งหมดเลย โห เรียกว่าเป็นเจ้าแห่งหน้าจอจริงๆนะคะ คือตัวเทคโนโลยี QLED เนี่ย หรือว่าหน้าจอ Quantum Dot นะคะ เป็น Samsung เขามีขายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วค่ะ คือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีที่แล้วเนี่ย เขาก็มี Neo QLED มา ก็คือให้หลอด แอล อี ดี ด้านหลังเนี่ยมันเล็กลงแล้วนะคะ จะทำให้สามารถแบ่งโซนภาพออกมาได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น แต่ว่าในปีนี้ สองพันยี่สิบสอง มีการปรับปรุงอีกค่ะ ก็คือประกาศในงาน CES สองพันยี่สิบสอง นี้เลย หลักๆนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงคือ หนึ่ง ปรับปรุงหลอดด้านหลังนะคะ ให้ปรับความกว้างของแสงได้ ก็คือ Shape Adaptive Light นะคะ จะบีบแสงเนี่ยให้มันเป็นจุด แล้วก็กระจายแสงก็ทำได้เหมือนกัน คือทำให้ contrast เนี่ยมันดีกว่ารุ่นเดิมๆนั่นเอง แล้วก็สามารถไล่ระดับความกว้างความสว่างเนี่ยให้ละเอียดขึ้นนะคะ เป็น สิบสี่ บิต หรือว่า หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ ระดับเลยค่ะ ซึ่งจากเดิมนะคะก็คือ สิบสอง บิต หรือว่า สี่พันเก้าสิบหก ระดับเท่านั้นเองค่ะ และที่เจ๋งเลยนะคะก็คือ Intelligent Calibration App นะคะ คือเราเนี่ยสามารถเอามือถือไปส่องทีวีเพื่อจูนสีจอได้เลยนะ อันนี้น่าสนใจ คือเราเนี่ยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะทางที่มันราคาแพง เพียงแค่เรามีมือถือแล้วเอาไปจ่อที่หน้าจอ ก็สามารถจูนสีได้แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเทคโนโลยีจูนสีที่ออมแนะนำถูกใจกันไหมคะ
แต่จริงๆ ไอ้ Intelligent Calibration App เนี่ย ต้องบอกว่า Samsung ได้รับแรงบันดาลใจจาก Apple ที วี ครับ
ใช่
เพราะว่า Apple ที วีสี่
<chuckles>
เค หกสิบ เฟรมล่าสุดเนี่ย มันใช้ iPhone เนี่ยเทียบไปที่จอได้ มันก็เป็นวิธีการเอากล้องหน้าของจอมือถือเนี่ย มาอ่านค่าความเที่ยงตรงของสีสันที่อยู่บนจอ เอาจริงๆ ทีวียุคนี้นะ ถ้าคุณเป็นคนยุคอดีตแบบพี่หนุ่ยนะ คุณทั้งคู่เนี่ยโตมากับเกมใช่ไหม คุณก็จะเพลินกับแสงที่มันเรียกว่าภาพสมจริงมากๆ
ครับผม
แต่ว่าถ้าในยุคของคนที่ดูหนัง แปดสิบ เก้าสิบ มา ต้องใช้เวลาปรับ เพราะว่าการปรับสายตาไปดูทีวีที่ contrast จัดๆ หรือแม้กระทั่งเฟรมเยอะๆนะครับ อันนี้มันเป็น High Frame Rate ด้วย
มัน เยอะไปใช่ไหมครับ? อือฮึ
ใช่ ภาพมันจะไว เวลาดูหนังจริงๆเนี่ย คนที่อายุเยอะหน่อย Gen X ตอนต้นเงี้ย จะรู้สึกว่า อืม ไม่ใช่หนัง นี่มันไม่ใช่หนัง แล้วมันคืออะไรล่ะ นี่มันวิดีโอโปรโมทหน้าแผนกทีวีอะ ปกติเราดูวิดีโอที่เขาโปรโมทใส่จอทีวีเนี่ยมันชัดมากใช่ไหม
อืม
น่ะ ในอดีตเนี่ยเขาก็ทำ
ครับ
High Frame Rate มาตั้งแต่แรก พอซื้อทีวีมาเสียบเสาอากาศที่บ้าน ทำไมมันไม่ชัดเหมือนร้านทีวี เพราะว่ามันไม่มีภาพแบบนั้นเกิดขึ้นในการแพร่ภาพออกอากาศ แต่ตอนนี้เนี่ยในเชิงของหนังเนี่ยเรามาดูสตรีมมิ่งกัน เราก็เลยได้เห็นความคมชัดจัดๆแบบนั้นปรากฏกับหนังนะ เอาจริงๆทั้งสองคนคงชอบอยู่แล้วล่ะ เพราะเด็กเล่นเกมมาใช่ไหม แต่ว่าถ้าในแง่พี่หนุ่ยเนี่ย พี่หนุ่ยใช้เวลาปรับตัว ก็ปรับอยู่สามวัน พอมองปุ๊บ
อืม ส ส สาม วันเองเหรอครับ?
เข้าใจแล้วว่า อ๋อ สามวัน สามวัน นั่งดูจอลักษณะเนี้ย
อ๋อ
เนี่ย QLED เนี่ย ไปนั่งดูบ้านเพื่อนอยู่ พอดูปุ๊บเข้าใจปุ๊บ อ๋อ ต่อไปนี้เราก็ไม่ดูหนังเฟรมน้อยละ เพราะว่าหนังเฟรมมากมันให้ความรู้สึกจริงมากกว่า
อืม
มันเหมือนอยู่ด้วยกันเนี่ย มันเหมือนความรู้สึกมันเหมือนตัวละครนั้นมี มีมิติมากขึ้น อ่า ก็เป็นมุมมองของภาพนะครับที่มันเกิดขึ้นในโลกทีวีทุกวันนี้ครับ
พี่หนุ่ยแล้วทั้ง สาม เทคโนโลยี พี่หนุ่ยชอบอะไรบ้างครับ เรามาคุยกันเรื่องเทคโนโลยีกันหน่อยไหม
เอาจริงๆ ถ้าเป็นไปได้กับกลุ่มบ้านก็ Neo QLED นี่แหละ ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นจอทีวีบ้าน
Neo QLED
อ่า ส่วนตัว
อืม
Micro LED เนี่ย เอาจริงๆ มันก็อาจจะเหมาะกับทีวี Wall ใช่ไหม เพราะว่า Samsung เนี่ยพยายามจะโปรโมทเรื่องการเอาจอ outdoor เนี่ยทำให้บางลงเป็นแผ่นเล็กๆ บางๆเนี่ยแล้วก็เป็น
อ๋อครับ
MicroLED เนี่ยเอาไปติด อ่า อันนี้ก็คงจะเป็นพวกบ้านกลุ่มหรูหราหน่อย
อะฮะ
ใช่ไหม แบบอยากมีทีวีเอาไว้ใช้คำว่าให้แขกมาบ้านตะลึงอ่ะ เดินเข้ามา โอ้โหอย่างกับโรงหนัง
อืมโอ้โฮสว่างด้วยสว่างจัดเลย
ใช่แต่ว่าทีวีบ้าน ทีวีบ้านเนี่ยบอกเลยยังไงก็ต้อง Neo QLED หรือแม้กระทั่งตัวใหม่ที่ Sony จะชิงเอาไปใช้ก่อนนะครับ ก็คือ Quantum Dot
Quantum Dot
OLED อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีของแบรนด์ Samsung เพราะว่าตกเป็นรองมานานกับ แอล จี เนี่ย เพราะ แอล จี เนี่ยเขาเล็งถึงเทคโนโลยี OLED เขาทำสายการผลิตไว้ แอล จี แอล จี เนี่ยทำนำไปก่อน ส่วน Samsung เนี่ยเพิ่งจะตามมาทำสายการผลิตนี้ได้ทัน ซึ่งเดิมก็เอา QLED มาขัดตาทับ แล้วก็ต้องแก้ปัญหาให้กับ QLED เยอะ เพราะมันเทคโนโลยีจริงๆ มันเป็นตัว แอล อี ดี Light Emitting Diode ธรรมดาที่
ใช่ครับ ยังเป็น แอล อี ดี เหมือนเดิม
พัฒนาตัว Quantum Chip ขึ้นมาใช่ไหม แต่ว่าในมุมมองของการจะสู้ได้
ใช่ครับ
ครั้งนี้บอกเลยว่าสู้ได้ละ
ผมว่าสู้ได้
จอของ แอลจี
รอดูมากเลย
แอลจีนี่เขาออก Evo มานะ
จริง
Evo นี่ยังไม่เห็นกับตานะว่าเป็นยังไงนะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่างาน CES เนี่ย ถ้าน้องๆได้ไปและคุณผู้ชมได้ไปจะเห็นเลยว่าการขับเคี่ยวกันระหว่าง สอง แบรนด์นี้เด่นชัดมาก แอล จี นี่จองบูธหน้าสุดตลอดประตูเข้าทางข้างหน้าเพื่อจะสร้างความจดจำกับเขาเรียกว่าโลก Consumer Electronics อ่ะ ซึ่งเขาก็ได้ซีนทุกปีนะครับ มาปีเนี้ยรู้สึกว่า Samsung ค่อนข้างได้เปรียบกว่านะในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราพูดถึงกันไปนะครับ การขับเคี่ยวในงาน CES ไม่ได้มีแค่ Samsung กับ แอล จี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการขับเคี่ยวในคลิปหน้าด้วย Intel กับ เอ เอ็ม ดี โอ้โห Intel นี่เรียกว่าผ่อนสปีดไปนิดนึงใช่ไหม เอ เอ็ม ดี แซง แต่ล่าสุดปีที่ผ่านมานี่ได้ ซี อี โอ ใหม่นะครับ มาปรับปรุงเขาเรียกว่าสายการผลิตต่างๆ เข็นเอา Core i Gen สิบสอง ออกมา แล้วก็ ซี อี โอ คนใหม่นี่ก็ทำให้หุ้นขึ้นระเบิดระเบ้อเลย ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูทั้ง Intel ทั้ง เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี นี่มี Ryzen หกพัน นะ น่าสนใจเปิดตัวใน CES นี้นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ต้องพูดถึงเรื่องรถยนต์ด้วยนะครับ วันแรกวันที่ ห้า นี่น่าสนใจเพราะว่า Sony ประกาศ Sony Mobility Vision S ใช่ไหม รถยนต์ยี่ห้อ Sony เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย แต่ว่ายังออกตัวว่าเราจะไม่ใช่ผู้ผลิตรถยนต์ เราแค่ทำออกมาโดยไม่วางราคา ไม่บอกรุ่น ไม่บอกวันวางจำหน่าย เราแค่อยากจะโยนหินถามทางเฉยๆว่าเราเหมาะไหมกับการผลิตรถยนต์คันนี้ อ้าว เดี๋ยวกลับมาฟังสักครู่เดียวนะ แพนออม เราอยู่เกาะติดกับคุณผู้ชมนะ วันแรกนี้นะ คลิปน่าสนใจหลายเรื่องเลย เดี๋ยวกลับมาคลิปต่อไปครับ
แล้วเจอกันครับ
เจอกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ